สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนุงบี้มาแนะนำนะคะ วิธีการซักผ้าห่มจั่งใดนะคะ ผ้าห่มนวมผืนใหญ่ๆ พี่น้อง แม่บ้าน สำหรับแม่บ้านพ่อบ้านนะคะ วิธีการนะคะ ซักจั่งใดจั่งสะอาดหมดจดนะคะ อ่ะ เดี๋ยว นี่เด้อ วิธีการเด้อค่ะเด้อ วิธีการหนุงบี้สิบอกว่าหนึ่ง ขั้นตอนแรกนะคะ ทบมาเคิ่งเลย วิธีการซักผ้าห่มให้มันสะอาดเนาะ ทบมาที่สองนะคะ แล้วก็หมุน เพื่อให้เฮาสะดวกในการ นี่นะคะ วิธีการขั้นต่อไปก็คือ กลิ้งนะคะ ให้มันเป็นคือขนมปังโรลเนาะ แยมโรลนำไอ้เซเว่น นี่วิธีการนะคะ หลักการ วิธีการซักผ้านี่เนาะ เฮ็ดจั่งซี้ มันก็สิเข้าถังเสมอสะอาดหมดจดนะคะ อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เปิดขึ้น แล้วก็เอาลงถังนั่น เห็นบ่ ดีแท้เด้ แล้วเฮากะน้ำยา เติมลงไป มันสิซัก มันสิสะอาดเนาะค่ะ สะอาดหมดจด หนุงบี้ก็มาแนะนำแนวดีๆ นะคะ ให้พ่อบ้านแม่บ้านนะคะ วิธีการซักผ้าจั่งใดนะคะ ถึงจะสะอาดหมดจดนะคะ แนวดีๆ นำเสนอมื้อนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้บอกต่อนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หนุงบี้นะคะ มื้อนี้หนุงบี้ฟรีสไตล์ฝากลาไปก่อนค่ะ แนะนำแนวสิ่งดีๆ แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ